ใช่แล้วแหละวันนี้มาอยู่กันใน Poppy Playtime ทำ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 กดดูเกมไปเลย อันนี้ข้าม อันนี้ข้ามไปเลย ไปดู ไปดูครับ ไปดู ผมไม่ดูครับ ผมไม่ดู ผมไม่ดู มา ไปไป เปิดประตู รีบวิ่งไป ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่ง โอเค สวัสดีฮักกี้ ดึง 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 เปิดประตูมา เก็บงัว แล้วก็รีบกลับ อี พี นี้จะไม่ได้เล่นเกมอะไร อี พี ต่อไปเล่น Musical Memory มา มา ป๊อปปี้
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
ได้เลยป๊อปปี้
<clears throat> Um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here.
เร็วสิครับ ผมจะไปผม รีบ
As soon as you get on up here. Hey, I'm up here.
จ้าจ้ารู้จ้า
I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
โอเค ได้เวลาสแกนมือมือ อันนี้แหละของจริงห้ามตก โอเค รอด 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 ไป ดึงของเล่นแบบ หงึบ ป๊อปปี้
Listen, I'm going to need you to trust me.
เรียบร้อย กระโดด ว้าว ซึ่งซึ่งเราลงมาในห้องของอีเลียสลุดวิก เอเลียสวิกหลุดแท้ ต่อไปก็ power ใกล้จบแล้ว คราวหน้ามาเล่น Musical Memory มาดูกันว่าจะ จะ จะแพ้สักกี่ตาเจียว เจ็บ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ ตึง แบบ ส่วนนี้คือไฮไลท์ ผมไม่ส่ง ผมไม่เอามือสีแดงครับ ผมเอามือนี้ ไม่ได้ นี่ไง เรียบร้อยมือขาด เอามือของเรา นะ ให้ดูใกล้ๆเลย
Exciting, Poppy. Very exciting, Mommy.
นี่
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
ไกลมาก เลยครับคุณ แม่
Now, how is that fun?
เอาป๊อปปี้คืนมาละ
Instead, why don't we make a game of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games,
เอาป๊อปปี้ คืนมา
I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory and Mommy will get things started.
เอาป๊อปปี้คืนมา ได้ยัง
Obey the rules, or I'll tear you apart
ทำให้ บั๊ก มือแดงไม่ หาย
and eat your insides while you're still alive.
กดไก่ บั๊กมือแดงไม่หาย ใกล้จบแล้ว ปีดลันครับ
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
สู้สู
In a bit.
้โอเค เจ็บ มันมุดให้เองถ้าเป็นรุ่นมือถือ แล้วก็นี่ เอาใส่ดูที แต่ไม่ดูหรอก เดี๋ยวค่อยดูทีหลัง ไปทำคลิปเป็นเทป แนะนำดีแฮน ไม่ดูตอนนี้หรอก ต่อไปอันนี้ท่อวันอันนี้รถ นี้กดขาโอเค แล้วก็มากด เห็นยังครับจะได้ไปทำพัซเซิลต่อ อันนี้กดไป แต่ว่าสีไม่พอ มาตรงนี้ เปิด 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 รีบอยู่ครับ ไม่ได้โว้พวกผมรีบ สี อืม อืม เก็บ นี่ก็โดดลงมาเลยวะเนี่ย กด ทาสี แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย เอามือมา เอามือมา เรียบร้อยเปลี่ยนด้วยเขียว เขียวเหนียวกระแสไฟ กิ๊บ รีบไปก่อนที่ประตูมันจะทับ มีการแหลกนิดกันหน่อย มีการแหลกนิดกันหน่อย ซึ่งจบแล้วคราวหน้ามัน Musical Memory
I know when your birthday is.
ก่อนจากกันก็ให้ฟัง
June twenty-eighth. Make a wish. Happy birthday! Oh, happy birthday! Oh, happy, happy birthday! Oh, happy birthday! Happy birthday to you! I know when your birthday is.
แค่นี้
June twenty-eighth.
ซึ่งก็ไป ซึ่งก็จากไปด้วยบันโซบันดี้ เดี๋ยวเวลาปิด